สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าจะพามา สร้างความมั่งคั่งด้วย BNB นะคะ มาในรอบนี้เราจะ ทำ BNB Vault กันค่ะ เริ่มต้นนะคะให้มาที่หน้าจอหลักของแอป Binance นะคะ แล้วก็กด More ค่ะ โอเค ป้าจะต้องเตือนก่อนนะคะสำหรับแอป Binance นี้ยังไม่ได้รับ การรับรองจากกลต.แห่งประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนในแอปนี้จะมีความเสี่ยงสูง ป้าก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะคะ เพียงแต่สาธิตให้ดูเพื่อเป็นการศึกษาเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดูในหัวข้อ Finance หรือการเงินนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ กดไปที่เมนูตัวสุดท้ายของ Finance ก็คือ BNB Vault ตัวนี้นะคะ ปึ้ง เมื่อกดไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ค่ะ BNB Vault รับสิทธิประโยชน์มากมายกับ BNB ภายในคลิกเดียว ระยะเวลา Flexible Deposit นะคะ สินทรัพย์ของฉัน APY ก็คือ Average per year หมายถึงว่าดอกเบี้ยที่จะจ่ายให้เราในปัจจุบันนี้จ่ายเพียงแค่ 0.67% นะคะ ซึ่งตัวดอกเบี้ยนี่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม เงื่อนไขต่างๆของทาง Binance เขานะคะ ต่อมาก็ เป็น จำนวน BNB ที่เราจะ stake นะ หรือจะทำ BNB Vault นะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม Auto Subscribe นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแบบว่า ให้มันเข้ามาเองโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่มี BNB เข้ามาในกระเป๋า spot ก็ให้เข้ามาทำ Auto Subscribe หรือทำการ Staking ใน BNB Vault เป็นอัตโนมัติเราก็เปิดปุ่มนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะคะ คิดว่าจะทำเองโดย manual ก็เอาออกนะคะ เอาค่ะ ทีนี้เราต้องการที่จะ stake เราก็กดไปนะคะ อ๋อเดี๋ยวดูรายละเอียดตรงหน้านี้ให้ครบก่อนนะคะ มันจะมีปุ่ม stake กับ unstake นะคะ stake นี่ใช้ในกรณีที่เราจะฝากเข้า BNB Vault เพื่อสร้างความมั่งคั่งรับดอกเบี้ยนะคะ ส่วน unstake นี่ใช้ในการถอนนะ ทีนี้ในการที่จะจ่าย รางวัลหรือว่าจ่ายดอกเบี้ยเข้ากระเป๋า spot เรา ในกรณีของ BNB Vault เขาจะจ่ายเป็น 2 แบบนะคะ เหมือนที่ป้าเคย บอกในคลิปที่แล้วไปนะคะ ก็คือว่าจะจ่ายผลตอบแทนเป็น BNB นะคะ ซึ่งดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ 0.67%นะคะ แล้วก็จ่ายเป็น Launch Pool Reward เป็นเหรียญตามแต่ที่เขาจะเซตมาให้นะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ กำลังจะเข้าใหม่ หรือเข้ามาใหม่ๆนะคะในแอป Binance นะคะสำหรับที่หน้าจอนี้ก็คือจ่ายเป็น ATA กับ Clay นะคะ แล้วก็อาจจะมี reward อื่นๆแถมให้นะคะ เป็นเหรียญอื่นๆ ซึ่งป้าก็เคยได้บางครั้งเนี่ยก็ให้จ่ายมาประมาณ 2-3 เหรียญเลยนะ 3 ชนิดนะ 2-3 ชนิดพูดผิดนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการ stake ใช่ไหมคะ เราก็มาที่ตรงปุ่ม stake กดเลยค่ะ กด stake นะคะ แล้วทีนี้ เขาก็จะถามเราว่าจะทำการ stake เท่าไหร่นะคะ ป้าก็จะทำการ stake ที่ 0.01 ดูซิว่าจะได้ไหมนะคะ 01 ได้นะคะ 0.01 BNB นะคะ เราไม่เอาทั้งหมดมา stake นะคะ เพราะว่านี่เราจะทำเพื่อ เป็นการสาธิต ให้กับ คนที่ติดตาม ช่อง YouTube นี้เฉยๆนะคะ ฉันได้อ่านและยอมรับนะคะ แล้วเราก็กด stake ไป โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เอา auto subscribe ไหมเราไม่ auto นะคะ เราก็ กลับไปเห็นไหมคะ เรา ตัวเหรียญ BNB ที่เราโอนเข้า BNB Vault โชว์แล้วนะคะ ก็คือ 0.01 นะ BNB นะคะ แล้วก็ต่อไปเรารอดูผลตอบแทนที่จ่ายเข้ากระเป๋า spot นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่ก็คืออันเก่าที่ป้าเคยทำไว้นะคะ แต่ว่าได้ถอนออกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ประวัติการ โอน เข้ากระเป๋า spot นะคะ เราก็มาเปิดดูได้ตามนี้นะคะ ส่วนรางวัลที่เคยได้รับก็ดูตามนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ